อากาศก็ร้อนนะคะ ไฟก็ดับ <laughs> ยังดียังมีหน้าบ้าน ให้มานั่งอยู่นี่ <laughs> ร้อนตับแตกเลย ร้อนองศาเดือด ความรู้สึก 44 เอ้ย 47 องศานะคะ จาก 39 39 ความรู้สึก 47 ร้อนไหมแม่ ร้อนเนอะ ตับแลบ
แต่มันก็อยู่ได้
ร้อนแต่อยู่ได้ แม่บอกว่าให้ทำใจค่ะ ให้ทำใจให้สงบ <laughs> ให้ทำให้สงบให้ได้ มันจะได้ไม่ร้อนนะคะ ร้อนมาก ไฟดับ อากาศก็ร้อน อบอ้าวจริง มันอบอ้าวมากมาย ยังดีนะ ซื้อเก้าอี้ให้นั่ง สเปคเลย พอดีเลย ยกไปยกมาได้เป็นพลาสติกนะคะ นั่งแบบไม่สงวนลิขสิทธิ์ในการนั่ง <laughs> น้ำห้อย <laughs> เขาบอกให้ทำใจให้สงบนะ นั่งถ่างขานะคะ นั่งถ่างขา ร้อนจริงๆนะคะ ร้อนมากๆ